คลิปนี้เราจะมารีวิว Power Bank ที่สร้างมาสำหรับ Notebook เป็นหลัก Anker รุ่น A หนึ่งหกเก้าห้า ความจุอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จเร็ว รวมกันทุกพอร์ตเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ครับ ถ้าเป็นสายชาร์จด้านบนตรงนี้เองเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบของการดึงเอาออกมาใช้งานแบบนี้ ความยาวจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ใกล้เคียงกับสายชาร์จที่แถมมาให้ตอนที่เราซื้อมือถือ เมื่อเราใช้งานเสร็จปุ๊บ เราดึงกระตุกนิดหน่อยครับ ไม่ต้องกระตุกแรงนะ แล้วปล่อยกลับเข้าไป รูปแบบสายเป็น พี วี ซี ทั่วๆไปครับ ไม่ใช่เป็นแบบสายถัก ไม่ได้เป็นแบบสายหนาสายแข็งอะไรเท่ากับด้านข้างเห็นไหมความหนาจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งฝั่งตรงนี้เองเนี่ยมันไม่สามารถดึงออกมาได้ครับ แต่เราจะเห็นว่าจุดเด่นของฝั่งด้านนี้เองเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ความแข็งแรงครับ คงทน ความยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมาก ผมลองกางให้ดูก็ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัดเห็นจะได้นะครับ คล้องเกี่ยวกับนิ้วมือของเราแบบนี้เพื่อถือไปถือมาก็ทำได้ครับ เราจะต้องดันขึ้นไปด้านบนสุดก่อนแล้วดึงลงมาแบบนี้ ด้านฝั่งซ้าย ยู เอส บี Type C อีกอันหนึ่งครับ ที่เป็น ซี สาม รองรับ in และ out เช่นเดียวกัน และสุดท้ายคือ ยู เอส บี Type A เอาง่ายๆว่า Type C ทุกพอร์ตเต็มที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ยกเว้นเฉพาะ ยู เอส บี Type A อันสุดท้ายเนี่ย ชาร์จเร็วเต็มที่ตามเทคโนโลยีนะ สามสิบสาม วัตต์ นี่คือปุ่มกดมาหนึ่งครั้งจะเป็นการเปิดตัว Power Bank เข้าสู่หน้าแรกหน้าหลักเลย เป็นการบอกว่าตอนนี้ Power Bank เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เมื่อเราคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเข้าสู่หน้านี้เลย แบตเตอรี่ temperature อุณหภูมิความร้อนแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านใน เมื่อกดคลิกอีกครั้งหนึ่งจะเข้าไปสู่หน้า battery health นะครับ หรือสุขภาพของแบตชาร์จมาแล้วกี่ครั้ง มันใกล้จะปลดระวางหรือยังสามารถดูได้ คราวนี้เขามีฟีเจอร์ลับอันหนึ่งครับ ที่หลายๆคนคงไม่ทราบ ก็คือเวลาที่เรากดดับเบิลคลิกตรงนี้เนี่ย จะเป็นการเข้าสู่หน้าสถานะการชาร์จในแต่ละพอร์ตว่าเร็วกี่วัตต์ ด้านหลังมีสัญลักษณ์นะครับสองส่วนที่สำคัญนั่นก็คือ สัญลักษณ์เครื่องบินติ๊กถูกขึ้นเครื่องไปพร้อมๆกับกระเป๋าเป้คุณใบเล็กได้ ซึ่งแน่นอนครับว่า Power Bank Anker รุ่นนี้ก็มีสัญลักษณ์ ซี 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 ใส่มาให้ด้วย เอามือถือมาประกบกัน สาม เครื่องจะเท่ากับน้ำหนักของ Power Bank รุ่นนี้นั่นเอง เอาเป็นว่าเรื่องถัดไปนะครับ เราจะเข้าสู่การทดสอบกันเลยดีกว่า Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้า จี ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวเดียวกับ Xiaomi แบตเตอรี่เริ่มต้นก่อนชาร์จจะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่หน้าจอของ Power Bank บอกเอาไว้ว่าความเร็วในการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วัตต์ และหน้าจอมือถือบอกว่าโปรโตคอลการชาร์จตอนนี้คือชาร์จด่วน ไม่ใช่การชาร์จเร็วของ Xiaomi เมื่อเวลาผ่านไปจากแบตเตอรี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับถัดมาทดสอบกับสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ iQOO ครับ รุ่น Neo สิบ แบตเตอรี่เริ่มต้นก่อนจะชาร์จอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเสียบชาร์จเข้าไปจะพบว่าสถานะการชาร์จเร็วเต็มที่สูงสุดที่หน้าจอบอกเอาไว้ว่า เจ็ดสิบเก้า วัตต์ และที่หน้าจอของมือถือก็บอกว่าเป็นโปรโตคอลการชาร์จแบบ Flash Charge ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีเฉพาะตัวของทาง iQOO และ vivo อยู่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาที จากแบตเตอรี่ สามเปอร์เซ็นต์ จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่สมาร์ทโฟนจากแบรนด์ Oppo ครับ ในรุ่นล่าสุดอย่าง Reno สิบสี่ เอฟ ห้า จี รุ่นนี้ตามสเปคแล้วรองรับความเร็วในการชาร์จเต็มที่คือ สี่สิบห้า วัตต์ครับ ณ ขณะเสียบชาร์จเข้าไปที่หน้าจอมือถือจะขึ้นเป็นโปรโตคอลการชาร์จ SuperVOOC Charge ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Oppo อยู่แล้ว เรามาดูกันที่หน้าจอของฝั่ง Power Bank ครับ สถานะการชาร์จตอนนี้เร็วสุดเท่าที่เห็นอยู่ ยี่สิบหก วัตต์ จากแบตเตอรี่เริ่มต้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านเวลาไป ห้า นาทีจะได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาต่อกันที่ iPhone สิบหก Pro Max กันดีกว่าครับ แบตเตอรี่เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเสียบชาร์จเข้าไปที่ตัวหน้าจอ Power Bank จะบอกสถานะการชาร์จเร็วเต็มที่เท่าที่เห็นคือ สามสิบสอง วัตต์ และด้วยความที่ว่า iPhone ไม่มีโปรโตคอลการชาร์จที่สามารถแสดงผลได้ และเมื่อเวลาผ่านไปจากแบตเตอรี่เริ่มต้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ คราวนี้เราจะทดลองทดสอบการชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C หนึ่ง และ ยู เอส บี Type C สอง พร้อมๆกัน มือถือที่ใช้ทดสอบคือ Redmi สิบสี่ Pro Plus ห้า จี และมือถือ iQOO Neo สิบ เมื่อเสียบชาร์จเข้าไปต้องรอสักพักหนึ่งก่อน เพราะ Power Bank จะต้องคำนวณการแบ่งไฟว่าเครื่องไหนจะต้องเร็วมากกว่ากัน เครื่องไหนจะต้องหารไฟให้เฉลี่ยเฉลี่ยพอๆกัน ซึ่งเราจะมาดูสถานะการชาร์จจากหน้าจอ Power Bank เป็นหลักครับ ความเร็วการชาร์จมือถือทั้งสองอุปกรณ์พร้อมๆกันเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ และจะทยอยลดหลั่นลงมา เพราะว่าเทคโนโลยีการชาร์จของมือถือแต่ละเครื่องจะไม่ได้เร็วสูงสุดตลอดเวลาเพื่อเป็นการถนอมอายุแบตเตอรี่ ฟังก์ชันหนึ่งที่บอกเอาไว้ว่า Power Bank สามารถเชื่อมต่อหลายๆพอร์ตชาร์จพร้อมๆกันได้ในเวลาเดียวกัน สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ตามสเปค เราก็เอามือถือทุกรุ่นที่ได้ทำการทดสอบให้ดูเมื่อสักครู่นี้ บวกกับโน้ตบุ๊กที่รองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ เชื่อมต่อหากันพร้อมกัน สี่ พอร์ตครับ คำตอบที่ได้เนี่ยอาจจะแอบงงๆไปนิดนึงครับ เพราะความเร็วในการชาร์จสูงสุดของ ยู เอส บี ซี หนึ่ง จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้า วัตต์ และ ยู เอส บี ซี สอง และ ซี สาม ความเร็วในการชาร์จเต็มที่เท่าที่เห็นคือประมาณสัก สิบ วัตต์ครับ ส่วน ยู เอส บี Type A เนี่ยเราก็เสียบชาร์จมือถือเช่นกัน ความเร็วเต็มที่เท่าที่เห็น เก้า วัตต์ครับ นั่นเท่ากับว่าเรารวม สี่ พอร์ตเข้าด้วยกัน ความเร็วสูงสุดเท่าที่เห็น ณ ขณะการชาร์จพร้อมๆกันอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยสาม วัตต์ครับ เราก็เลยทดสอบคัดเลือกเฉพาะอุปกรณ์ที่รองรับการชาร์จเร็วและเร็วจริงๆ ก็จะเหลือตัวเลือกเพียงแค่ iQOO Neo สิบ และโน้ตบุ๊กที่รองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ถ้าดูกันที่สถานะในการชาร์จในฝั่งของ USB-C หนึ่ง ความเร็วเต็มที่เท่าที่เห็นคือ เจ็ดสิบสาม วัตต์ และ USB-C สอง เสียบชาร์จเข้ากับมือถือ ความเร็วเต็มที่คือ ยี่สิบสาม วัตต์ครับ สรุปแล้วความเร็วรวมเท่าที่ทำได้สูงสุดเท่าที่เห็นจะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งร้อย วัตต์ เมื่อชาร์จเข้ากับอุปกรณ์สองเครื่องพร้อมๆกัน สำหรับโน้ตบุ๊กที่เรานำมาทดสอบในคลิปนี้ นั่นก็คือ Acer Nitro วี สิบห้า รุ่น เอ เอ็น วี สิบห้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ยู วี สเปคแบตเตอรี่เป็น สี่ เซลล์ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า วัตต์อาว คราวนี้เราจะทดสอบการนำ power bank เสียบชาร์จเข้ากับโน้ตบุ๊กที่รองรับการชาร์จเร็วด้วย Type C หนึ่งร้อย วัตต์ เมื่อเราจิ้ม power bank เข้าไปในนาทีแรกๆ จะพบว่าความเร็วสูงสุดเท่าที่ทำได้จะอยู่ประมาณสัก เก้าสิบสอง วัตต์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความเร็วจะลดลงเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ของตัวโน้ตบุ๊ก วิธีการนี้ก็คล้ายๆกับตอนที่เราเสียบชาร์จโทรศัพท์เลยครับ และคราวนี้ผมก็ได้ทำการจับเวลา สิบ นาทีควบคู่กับการชาร์จไปด้วย แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กก่อนชาร์จเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อครบถึงกำหนดเวลาแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ที่ตัวโน้ตบุ๊กจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาดูภาคทฤษฎีมันทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจะชาร์จกับอะแดปเตอร์ที่ได้มาจาก Acer เขาจะรองรับเต็มที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบสาม นาทีครับ ถือได้ว่าเร็วมากๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จโน้ตบุ๊กรุ่นเดียวกัน แต่ชาร์จด้วย power bank ของ Anker รุ่น เอ หนึ่งหกเก้าห้า เนี่ย เขาจะสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆครับ ส่วนใหญ่ Power Delivery ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กหรือแม้แต่พอร์ต Thunderbolt ที่เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย จะรองรับการชาร์จเร็วเต็มที่คือ หนึ่งร้อย วัตต์เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่มันก็มีครับ Power Delivery หรือว่าพอร์ต Type C ที่รองรับการชาร์จเร็วที่ช้ากว่านี้ บางรุ่นเนี่ยรองรับเริ่มต้นเพียงแค่ สิบแปด วัตต์ก็มี ถ้าให้ชัวร์เนี่ยทักไปถามในแฟนเพจโน้ตบุ๊กของยี่ห้อนั้นๆได้เลยว่ารุ่นนี้ที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยถ้าจะชาร์จผ่าน Type C มันเร็วได้กี่วัตต์ แล้วปล่อยให้เขาไปหัวหมุนกันเองภายในบริษัทได้เลยครับ เพราะส่วนใหญ่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับผมก็มีโน้ตบุ๊กรุ่นหนึ่งนะที่ซื้อมานานแล้วเป็นของ Acer เหมือนกัน Acer ในรุ่นเก่าเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีพอร์ต Type C ก็จริงนะครับ แต่เป็นรูปแบบ Data เท่านั้นก็คือรองรับการส่งผ่านข้อมูลโอนไฟล์เฉยๆ มันจะไม่รับไฟกลับเข้าไปชาร์จเลยนะครับ ถ้าไม่รองรับการชาร์จผ่าน Power Delivery หรือ Thunderbolt ก็คือไม่สามารถรับไฟได้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อ Power Bank รุ่นนี้ต้องดูโน้ตบุ๊กของคุณก่อนว่ารองรับจริงๆใช่ไหม ชาร์จไฟกลับเข้าไปที่ตัว Power Bank เร็วสุดก็ หนึ่งร้อย วัตต์เหมือนกัน ภายใน ยี่สิบ นาทีคุณจะได้แบตใน Power Bank สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Anker เขาก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วในระดับ หนึ่งร้อย วัตต์จำหน่ายเช่นเดียวกันครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาใน Official Store ของ Anker ได้เช่นเดิม กดเข้าไปดูโปรโมชั่นล่าสุดได้เลยครับ จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปรวมถึงในช่องคอมเมนต์ และก็มีตะกร้าซ้ายล่างของคลิปนี้ด้วยนะครับ เขาก็จะมีช่วงราคาพิเศษ โดยที่ราคามาตรฐานของเขาเนี่ยเขาตั้งขายไว้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ กับ Power Bank สำหรับ Notebook Anker หนึ่งหกเก้าห้า ใครสนใจก็ไปตามกันได้เลยสำหรับใครที่ดูจบนะครับผมขออย่างเดียวแล้วกันนะ พิมพ์คอมเมนต์คำว่า Anker โอ้โหซ่าจังเลย เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ผมจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบแน่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมี Power Bank รุ่นที่น่าสนใจแบบนี้อีก เรื่องอะไรก็ตามแต่ครับ มันต้องมีจุดเด่น มันต้องมีจุดมีจุดมีจุดน่ามันจะต้องมีจุดเด่น มันจะต้องมีจุดน่าสนใจ และเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบนี้อีก เอาเป็นว่าจากลาเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ